น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก ปล่อยซิงเกิลใหม่รัวๆสำหรับอินดี้สาวเสียงดีออยเลอร์ ไทดอลมิวสิคล่าสุดปล่อยเพลงบ่ฮู้บ่ผิด ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ออยเลอร์ก็มีเพลงใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อเพลงว่าบ่ฮู้บ่ผิดค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ออยตั้งใจทำมากๆเลย ได้ดูแลทั้งเรื่องของเพลงแล้วก็ได้ดูแลในเรื่องของ MV ด้วย เพราะว่าเพลงนี้ก็พิเศษมากๆ ได้ตาลายสยามแล้วก็อีฟนะคะกมลชนกมาเล่น MV ให้ด้วยค่ะ เนื้อหาของเพลงนะคะ อย่างชื่อเพลงเลยบ่ฮู้บ่ผิดนะคะ หรือว่าไม่รู้ย่อมไม่ผิดนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของคนที่ไม่รู้มาก่อนว่าอีกคนนึงเขามีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าไม่รู้มาก่อนว่าเขาเคยมีแฟนหรือเคยมีครอบครัวมาก่อนค่ะ ก็ ความรักมันได้เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ก็แบบว่าเราไม่รู้แล้วเราผิดหรอที่เรารักกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้ถ่ายทอดอีกหนึ่งมุมมองของคนที่ไม่รู้ค่ะ เพลงนี้ก็พิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือได้น้ำเตยไทดอลมิวสิกนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินด้วยกันในค่ายไทดอลเหมือนกันนะคะ มาแต่งเพลงนี้ให้ด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่น้ำเตยแต่งมาได้แบบค่อนข้างที่จะตรงกับออยมากๆเลย ในเรื่องของวิธีการร้องแล้วก็ตรงโจทย์ที่เราให้น้ำเตยไปค่ะ ก็ความยากง่ายของเพลงนะคะ เพลงนี้ออยรู้สึกว่าไม่ได้ร้องยากมากค่ะ เพราะว่าเหมือนหนามเขาเป็นนักร้องอินดี้เขาก็จะแต่งเพลงที่แบบร้องง่ายสื่อสารง่ายแบบตรงไปตรงมาค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ร้องยากมากสำหรับเพลงนี้ค่ะ
เราเก่งหรือเปล่า
<laughs> อาจจะชินกับทำนองเพลงแนวนี้ ใช่ค่ะ ก็เลยแบบเข้าปากเข้าปากใช่ค่ะ MV ก็ ตรงกับเนื้อหาของเพลง แต่ว่าจริงๆแล้วเพลงเราก็เหมือนใช้ได้กับหลายๆสถานการณ์เหมือนกันค่ะ อย่างของใน MV ก็จะถ่ายทอดแบบว่าเหมือนแฟนเก่ามาละลานคนปัจจุบันอะไรประมาณนี้ หรือว่าอาจจะในมุมอื่นก็อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถแบบเอาไปใช้ในเหมือนชีวิตจริงอีกได้อีกหลายแบบค่ะ อยากเล่นเองไหม จริงๆแล้วเพลงนี้ออยเป็นคนถ่ายค่ะ <laughs> ออยเป็นคนถ่ายทำ ออยก็เลยไม่สามารถไปเล่นเองได้
ถ่ายเองคือเป็นตากล้องอะเหรอคะ
ใช่ค่ะ กด record ตึ้ง
แค่นั้นเองเหรอกดเลย
<laughs> ต้องบอกว่าเป็นผู้กำกับด้วย
โอ
ใช้่ ผู้กำกับน้อยกองน้อยๆของเรา <laughs> ฝากซิงเกิลล่าสุดนะคะ สำหรับเพลงบ่ฮู้บ่ผิดนะคะ ทั้งเพลงเต็มแล้วก็ MV เลย สามารถรับชมรับฟังได้ที่ ไทดอลมิวสิค หรือว่าอัปเดตผลงานของ ออยเลอร์ นะคะ ได้ที่ Facebook อารีรัตน์อ้อมนอก TikTok ออยเลอร์ ไทดอลมิวสิค ค่ะ
ไปค่ะทุกคนตามไปหาชมหาฟังซิงเกิลนี้กันเยอะๆนะคะบ่ฮู้บ่ผิดออยเลอร์ ไทดอลมิวสิคค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย